เมื่อวานนี้เจ้าของบัญชี TikTok ชื่อ พี่วี MOU ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในแพลตฟอร์มดังกล่าว เนื้อหาโดยสรุปว่า โบกมือให้แหน่เด้อ มาเบิ่งบรรยากาศในการไปรับบัตร MOU กับพี่วีกันหน่อย ทุกคนที่สมัครทำ MOU ต้องมาขึ้นรถที่หมอชิด จากนั้นเดินทางไปถึงหน้าด่านหนองคาย พี่วีจัดเต็มดูแลตลอดทาง ทั้งข้าว น้ำ ขนมหวาน และน้ำแข็งใส กินฟรีได้ทุกคน เพียงแค่โชว์ป้ายพี่วีก็รับสิทธิ์ได้เลย
โบกมือให้แน่เด้อข้างหลัง มาเบิ่งบรรยากาศในการไปหับ MOU กับบริษัท PV MOU ลาว การไปหับบัตรแม่นทุกคนต้องมาขึ้นรถอยู่ที่หมอชิด ไปฮอดหน้าด่านหนองคาย ทางบริษัทเฮาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเต็มที่ ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสก็สามารถกินฟรี ทุกคนเพียงแต่เอาป้าย PV ไปโชว์ก็กินฟรีได้แล้ว มีอาหาร มีขนมหวานให้กับลูกค้ากิน ส่วนการกินข้าวก็จะมีคูปองให้กับลูกค้าแต่ละคนคนละหนึ่งคูปอง ลูกค้าสามารถเอาคูปองไปแลกอาหารได้เลย เฮามีทีมงานดูแลลูกค้าตลอดเวลา แล้วก็ยังมีผ้าเย็นแจกให้กับลูกค้าทุกคน อากาศสิฮ้อนส่ำใดแต่ว่าน้ำใจเย็นคือเก่าเด้อ ใผที่สนใจทุกคนอยากเฮ็ด MOU กับบริษัท PV ในราคา 11,500 ทุกคนสามารถติดต่อมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือสามารถโทรหาบริษัท PV โดยตรง เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์เด้อ MOU ลาว 11,500 จบทุกอย่าง
เรื่องอาหารหลักก็ไม่ต้องห่วง พี่วีแจกคูปองให้คนละ1ใบ ใช้แลกข้าวได้ทันที พร้อมทีมงานคอยดูแลลูกค้าทุกขั้นตอน แจกผ้าเย็นคลายร้อน ถึงอากาศจะฮ้อน แต่ใจพี่วีเย็นคือเก่าเด้อ ใครสนใจอยากทำ MOU กับพี่วี ราคาสบายๆ แค่ 11,500 บาท ครบทุกขั้นตอน จะเลือกนอนเวียงจันทร์หรือไปกลับก็ได้หมด ทักมาเลยที่หน้าโปรไฟล์ หรือโทรเบอร์ที่แจ้งไว้ก่อนข้ามไปฝั่งไทย พี่วีจะเตรียมเอกสารให้พร้อม ทั้งใช้สำหรับการอบรม เปิดบัญชีธนาคาร และผ่านด่านอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มั่นใจได้เลยจ้า
ໄປຮັບບັດ MOU ກັບ PV ທຸກຄົນຮູ້ບໍ່ເນາະ ບໍລິສັດ PV ກອກຂໍ້ມູນໃຫ້ກ່ອນທີ່ຈະເຂົ້າດ່ານໄປຝັ່ງໄທເນາະ. ຍັງບໍ່ພໍທຸກຄົນ ກໍຄືຕອນທີ່ຊິໄປຮັບບັດ MOU ກັບບໍລິສັດກໍຈະແຈກເອກະສານໃຫ້ເພື່ອໄປອົບຮົມເນາະ ອະທິບາຍວ່າເອກະສານຕົວນີ້ໃຊ້ເປີດບັນຊີທະນາຄານ ເອກະສານຕົວນີ້ໃຊ້ຂ້າມດ່ານ ແລ້ວກໍເອກະສານຕົວນີ້ເຂົ້າໄປອົບຮົມ ກ່ອນທີ່ຈະໄດ້ບັດ MOU ເນາະ ໃຫ້ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ. ໃຜສົນໃຈຢາກເຮັດ MOU ໃນລາຄາໄປນອນວຽງຈັນກໍໄດ້ຄືກັນ ຫຼືວ່າຢາກເອົາລາຄາໄປກັບກໍທັກມາໄດ້ເລີຍຈ້າ PV MOU ລາວ.
ในห้วงเวลาที่ตลาดแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ หนึ่งในปรากฏการณ์ที่โดดเด่นและสะท้อนพลวัตนี้ได้เป็นอย่างดี คือการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ของธุรกิจนายหน้าจัดหาแรงงาน จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว เพื่อเข้าสู่ประเทศไทย บริษัทและบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ในการเชื่อมโยงแรงงานลาวกับนายจ้างในประเทศไทย ต่างได้รับความนิยม และมีบทบาทสำคัญ ในการอำนวยความสะดวกให้แรงงานลาวเดินทางมาทำงานในประเทศไทย การเฟื่องฟูนี้เป็นผลจากสถานการณ์เศรษฐกิจในสปป.ลาว ที่ทำให้แรงงานต้องหาทางออก และเป็นโอกาสที่เกิดขึ้น จากความตึงเครียดด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาค จึงส่งผลกระทบต่อแรงงานเพื่อนบ้านรายอื่นๆ ทำให้แรงงานลาว กลายเป็นกำลังสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มตลาดแรงงานไทย บทความนี้จะวิเคราะห์ปัจจัยขับเคลื่อนนี้ทั้งจากความจำเป็นทางเศรษฐกิจในสปป.ลาว โอกาสในตลาดแรงงานไทย และการเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์กับกัมพูชา ธุรกิจนายหน้าจัดหาแรงงานในสปป.ลาวเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะมีปัจจัยผลักดันที่สำคัญ จากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ในสปป.ลาว ที่ทำให้แรงงานจำเป็นต้องออกมาแสวงหาโอกาสในต่างแดน โดยมีประเทศไทยเป็นจุดหมายหลัก ค่าเงินกีบของสปป.ลาวที่อ่อนค่าลง เมื่อเทียบกับเงินบาทไทย และภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูง ทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นมาก สิ่งเหล่านี้ผลักดันให้แรงงานแสวงหาช่องทางสร้างรายได้ที่ดีขึ้น แรงงานลาวจำนวนมากจึงเลือกมาไทย เพราะมีตลาดแรงงานกว้างขวาง ทั้งงานเกษตรกรรม โรงงาน และบริการ อีกทั้งค่าจ้างในไทยก็สูงกว่า และค่าเงินบาทมีเสถียรภาพกว่า ทำให้สามารถส่งเงินกลับบ้านได้มากขึ้น ด้วยความต้องการมาทำงานในไทยที่สูงขึ้น ทำให้ธุรกิจนายหน้าจัดหาแรงงานในสปป.ลาวเติบโตอย่างรวดเร็ว บริษัทเหล่านี้ ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องเอกสารและขั้นตอนการเดินทาง ทำให้แรงงานลาวเข้าถึงโอกาสในไทยได้ง่ายขึ้น แต่ก็ต้องมีการควบคุมดูแลที่ดี เพื่อป้องกันปัญหาการหลอกลวง หรือค้ามนุษย์ รัฐบาลไทยเองก็สนับสนุน การนำเข้าแรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมาย เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานในประเทศ เช่น การผ่อนผันให้แรงงาน3สัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา เดินทางกลับประเทศช่วงสงกรานต์ 2568 ได้โดยไม่ต้องขอ Re-entry Permit การจ้างงานผ่านระบบ MOU บันทึกความเข้าใจ ยังช่วยให้นายจ้างได้แรงงานที่มีคุณภาพ ตรวจสอบได้และถูกกฎหมาย การเข้ามาของแรงงานลาวยังช่วยเติมช่องว่างในตลาดแรงงานไทย โดยเฉพาะงานที่คนไทยไม่นิยมทำ เช่น งานกรรมกรหรืองานบริการในบ้าน ในขณะที่แรงงานลาวกำลังเข้ามาในไทยอย่างคึกคัก ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาตึงเครียดจากข้อพิพาทเรื่องพรมแดน ซึ่งกระทบแรงงานกัมพูชาในไทย และสร้างโอกาสสำคัญให้ไทยบริหารจัดการแรงงานโดยพึ่งพาแรงงานลาวมากขึ้น จากความไม่พอใจในประเด็นพิพาทและท่าทีผู้นำกัมพูชาที่อาจดูไม่เหมาะสมในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทำให้เกิดกระแสเรียกร้องในไทยให้ส่งแรงงานกัมพูชากลับประเทศ หรือเลิกจ้างแรงงานชาวกัมพูชา สื่อกัมพูชาอย่างคแมร์ไทมส์ก็เตือนว่าไทยอาจเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล หากไม่มีแรงงานกัมพูชา 1.2 ล้านคนในประเทศ ก่อนหน้าไทยพึ่งพาแรงงานกัมพูชามากในหลายภาคส่วน เช่น เกษตรกรรม ประมง ก่อสร้าง และอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร แรงงานกัมพูชาคิดเป็น 12.5% ของแรงงานต่างชาติทั้งหมดในไทย หากแรงงานกลุ่มนี้หายไป จะกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจและธุรกิจ โดยเฉพาะการค้าขายชายแดนที่อาจเสียหายหลักหมื่นล้านบาทต่อเดือน สถานการณ์นี้ทำให้ไทยต้องพิจารณาทางเลือกแรงงานอื่นเพื่อลดความเสี่ยง จากการพึ่งพิงประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป ประเด็นหรือความขัดแย้งทางการเมือง อาจนำไปสู่การเลือกปฏิบัติ หรือการเหยียดเชื้อชาติต่อแรงงานกัมพูชา ซึ่งไม่พึงประสงค์ และจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ ในสถานการณ์ที่แรงงานกัมพูชาไม่มั่นคง แรงงานจากสปป.ลาวกลับมองเห็นโอกาสในการเข้ามาเติมเต็มช่องว่างในตลาดแรงงาน นี่คือโอกาสที่สำคัญของรัฐบาลไทยในการบริหารจัดการแรงงาน โดยสามารถเลือกที่จะส่งเสริมการเข้ามาของแรงงานลาวเพื่อทดแทนส่วนที่อาจขาดหายไปจากแรงงานกัมพูชา ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการรักษาเสถียรภาพของแรงงานในภาคส่วนที่ขาดแคลน และยังช่วยลดการพึ่งพาแรงงานจากประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป การเข้ามาอย่างถูกกฎหมายของแรงงานลาวยังส่งเสริมความร่วมมืออันดีระหว่างไทยกับสปป.ลาวอีกด้วย ไทยมีผู้มีงานทำกว่า 39 ล้านคน และแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะจากเมียนมา กัมพูชา และสปป.ลาว คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 92.9 ของแรงงานต่างชาติทั้งหมด แสดงให้เห็นว่า แรงงานกลุ่มนี้สำคัญต่อเศรษฐกิจไทย การจ้างแรงงานข้ามชาติจึงจำเป็นเพื่อให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ รัฐบาลยังคงเผชิญความท้าทายในการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ ทั้งพลวัตของแรงงานข้ามชาติในประเทศไทย โดยเฉพาะการเติบโตของธุรกิจนายหน้าจัดหางานจากสปป.ลาว และการเข้ามาของแรงงานลาวที่เพิ่มขึ้น พร้อมกับผลกระทบจากข้อพิพาทไทยกัมพูชา ที่มีต่อแรงงานกัมพูชา สะท้อนความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนของเศรษฐกิจ และสังคมในภูมิภาค การบริหารจัดการที่ดีจึงสำคัญ แรงงานลาวเข้าไทยแบบ MOU มีค่าใช้จ่ายหลายส่วน ค่าธรรมเนียมยื่นขอ 100 บาท ค่าอนุญาตทำงาน 225 ถึง 900 บาท ตามระยะเวลา ค่าตรวจสุขภาพ ประกันสุขภาพ ราคาผันผวน ค่าเดินทาง และค่าดำเนินการเอกสารอื่นๆ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนค่าต่อใบอนุญาตทำงาน และวีซ่าแรงงานต่างด้าว เริ่มต้นที่ 4,900 บาท ไม่รวมค่าต่อวีซ่าอีก 2,000 บาท